เผยดีไซน์ทางการ iQOO สิบสาม ขอบแบนเรียบ มีหลายสีและกล้องหน้าแบบ Punch Hole ขนาดเล็ก ช่วงนี้แต่ละแบรนด์ของฝั่งจีน ต่างก็เผยสเปคต่างๆ และดีไซน์ ข้อมูลต่างๆ ของเรือธงของตัวเองออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดทาง Qualcomm ก็ได้ปล่อยภาพดีไซน์ทางการของ iQOO สิบสาม ล่าสุดทาง iQOO ก็ได้ปล่อยภาพดีไซน์ทางการของ iQOO สิบสาม ออกมาให้เราได้เห็นแล้วครับ ซึ่งจะมีการอัปเกรดเรื่องดีไซน์พอสมควรเลยครับ โดยดีไซน์ของ iQOO สิบสาม จะมาพร้อมขอบตัวเครื่องที่แบนเรียบทั้งสี่ด้าน พร้อมด้วยกล้องหน้าแบบ Punch Hole ที่มีขนาดเล็กมากๆ ซึ่งตรงกล้องหน้าเมื่อเทียบกับ iQOO สิบสอง นั้นเล็กลงกว่าเดิมแบบชัดเจนเลยครับ แถมในรุ่นใหม่นี้ยังมีขอบหน้าจอที่บางลงกว่าเดิมด้วยเช่นกันครับ และมีหน้าจอแสดงผลที่อัปเกรดขึ้นมาเป็นความละเอียด สอง เค แบบ โอ แอล อี ดี รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Origin โอ เอส ห้า เป็นแบบเดียวกันกับที่เตรียมใช้บน เอ็กซ์ สองร้อย Series ที่รอเปิดตัวที่จีนในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ครับ โดยการเปิดตัวของ iQOO สิบสาม จะเป็นวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ที่จีน โดยฝั่งของ Global ก็อาจจะมาเร็วในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ หรือต้นปี สองพันยี่สิบห้า ครับ